แรงไม่แพ้น้ำมัน หญ้าหนาหญ้าใหญ่ตัดได้สบาย น้ำหนักเบากว่าเครื่องตัดหญ้าทั่วไปถึง สาม เท่า เสียงไม่ดัง ไม่เหม็นน้ำมัน เครื่องตัดหญ้าไร้สาย OCBC ห้าหนึ่งหนึ่ง แรงตัดทรงพลัง ตัดแรง นิ่ง ตัดนุ่ม หญ้าขาดกระจาย น้ำหนักเบา เครื่องไม่สั่น ควบคุมง่าย ไม่สะบัด ด้วยการวางมอเตอร์ไว้ข้างหน้า เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดในการตัดหญ้า กันน้ำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้จุ่มน้ำล้างยังทำได้ และมอเตอร์ไม่เป็นสนิมอย่างแน่นอน แบตอึดตัดต่อเนื่องได้นานถึง หกสิบ นาที พร้อมลุยทุกพื้นที่ ปลอดภัยด้วยปุ่ม safety และตัวบังใบกันเศษกระเด็น ปรับความเร็วการตัดได้ สอง ระดับเลือกใช้งานได้ตามต้องการ ตัวเครื่องเบากว่าเครื่องตัดหญ้าน้ำมันถึง สาม เท่า ใบมีดพลาสติกที่ออกแบบมาให้ตัดหญ้าได้ดีที่สุด ด้วยนวัตกรรมที่ดีที่สุด ทนทานกว่าเส้นเอ็นตัดหญ้าถึง สิบ เท่า ด้วยแบตเตอรี่ Osuka Ultra Cell Plus ให้คุณใช้ทน ใช้นาน ไม่เสื่อมง่าย และเป็นซีรีส์ Multi Power Plus ที่สามารถใช้ร่วมกับเครื่องมือไร้สายของ Osuka ได้ทุกรุ่น